โอเค ก็สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ นะ ก็ อยากรู้เหมือนกันว่าแพ็กไอเทม สิบ เพชร จำกัดนะ สามวัน วันละสิบเพชรจะได้อะไรบ้างนะ ก็วันนี้จะมาอัดใน วันที่ห้านะ เวลา เอ่อ ตีสองเก้านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราขอไปรับใน เอ่อกล่องจดหมายก่อนนะ สักครู่นะ โอเค อ่า มันใช้เวลาเปิดนานแค่ไหนประเด็น โอ้ ไม่กี่วิ ลุ้นอันแรกครับผม ฮึบ ฮึบ บู๊แสนทอง อันที่สองครับ ฮึบ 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 แสนทอง โอ้โห ยังไงที่สุดท้าย โอ้โห รวมดาว เกลือจัดจัด ก็คลิปนี้แค่นี้แหละ ไปละ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในอีเวนต์ท่านต่อไป สวัสดีครับ